สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด งานนี้โซเชียลลุกเป็นไฟ หมอบุญเดินหน้าชน แฉรัฐบาลไม่ยอมเซ็นสัญญาซื้อไฟเซอร์และโมเดอร์นาสรยุทธ สุทัศนะจินดา เปิดพื้นที่หมอบุญ เจ้าของเครือ โรงพยาบาลธนบุรี แฉรัฐบาลไม่ยอมเซ็นสัญญาสั่งซื้อวัคซีน ทั้งไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา อ้างประเทศในเอเชียได้กันเกือบทุกประเทศ ยกเว้นไทย อ้างวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ดีที่สุด ซิโนแวควัคซีนเกรด ซี ภูมิขึ้นน้อย ฉีดแล้วภูมิลด จี้ขอความชัดเจน งานนี้โซเชียลลุกเป็นไฟรายการเรื่องเล่าเช้านี้ทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวี สีช่องสาม ดำเนินรายการโดยนายสรยุทธ สุทัศนะจินดา ได้นำเสนอข่าวนายแพทย์บุญ วนาสิน ประธานกรรมการบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชน หรือ ที เอช จี เจ้าของโรงพยาบาลธนบุรี กล่าวว่าตั้งแต่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลของบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์ หรือโรงพยาบาลธนบุรีวางแผนตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อซื้อวัคซีน สี่ถึงห้า ชนิด จำนวน ห้าสิบ ล้านโดส แต่รัฐบาลออกมาบอกว่าสั่งไม่ได้ เพราะเป็นการใช้ฉุกเฉิน ต้องซื้อขายแบบรัฐต่อรัฐ และห้ามซื้อวัคซีน ห้า ชนิด ที่รัฐบาลจะสั่งซื้อ ดังนั้นจะเหลือวัคซีนที่เอกชนสามารถซื้อได้เพียง สาม ยี่ห้อ คือ วัคซีนโมเดอร์นา ไบโอเอ็นเทคของไฟเซอร์ และโนวาแวคแต่ต้องซื้อผ่านองค์การเภสัชกรรม สอบถามไปยังผู้ผลิตวัคซีน ทั้งโมเดอร์นาและไฟเซอร์ ระบุว่าไทม์ไลน์การสั่งซื้อวัคซีน ภายหลังเซ็นสัญญาซื้อขายแล้ว ทางบริษัทผู้ผลิตจะต้องใช้เวลาอีก สี่ เดือน ถึงจะส่งวัคซีนไปยังประเทศที่สั่งซื้อวัคซีนได้หากไม่ติดเงื่อนไขจากรัฐบาล บริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัด เตรียมพร้อมทำการสั่งซื้อทั้งโมเดอร์นาและไฟเซอร์ไปจำนวน ห้าสิบ ล้านโดส ตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสาม เพราะคาดว่าจะได้วัคซีนทางเลือกที่ผลิตโดยเทคโนโลยีใหม่ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มาฉีดให้ประชาชนในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งโรงพยาบาลเอกชนดำเนินการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ติดเพียงภาครัฐไม่ยอมเซ็นให้ โดยให้เหตุผลว่าต้องเป็นการซื้อแบบรัฐต่อรัฐ ทำให้เอกชนไม่สามารถสั่งซื้อวัคซีนทางเลือกได้ และรอวัคซีนมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้ในเดือนเมษายน มีการยืนยันจากทั่วโลกว่าวัคซีนแบบ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ คือวัคซีนที่ดีที่สุด โดยเฉพาะไฟเซอร์และโมเดอร์นา เช่น การศึกษาของสหรัฐอเมริกา ยืนยันแล้วว่า วัคซีนที่ผลิตเทคโนโลยีใหม่ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อย่างโมเดอร์นาและไฟเซอร์ มีประสิทธิผลดีที่สุด คุ้มกันไม่ให้เกิดโรคได้ ไม่ใช่เพียงแค่ป้องกันการเสียชีวิต หรืออาการหนักเท่านั้น โดยมีประสิทธิภาพสามารถป้องกันได้ทั้งโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าหรืออินเดีย สายพันธุ์อัลฟาหรืออังกฤษ และสายพันธุ์เบต้าแอฟริกาใต้ ขณะที่หลายประเทศที่ฉีดซิโนแวคการติดเชื้ออย่างเยอะ ล้มตายจำนวนมาก เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศที่ใช้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็ยืนยันชัดเจนว่าป้องกันไวรัสได้ดี ดังนั้นหากจัดเกรดวัคซีนซิโนแวคจัดเป็นวัคซีนเกรด ซี ถ้าวัคซีนที่ดีที่สุดต้องเป็นวัคซีนที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีใหม่ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ รองลงมาคือวัคซีนเชื้อเป็น แต่วัคซีนเชื้อตายภูมิขึ้นน้อย และยังพบว่าเมื่อฉีดเข็มที่สองไปแล้ว ผ่านไป สี่ถึงห้า สัปดาห์ ภูมิจะลดลง ต้องกระตุ้นด้วยการฉีดเข็มสาม แอสตราเซเนกาก็เหมือนกัน ต้องฉีดกระตุ้นเพิ่ม แต่ถ้าใช้วัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ภูมิจะขึ้นมามากถึง ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย เท่า ล่าสุด บริษัทได้ตรวจสอบไปยังไฟเซอร์และโมเดอร์นา พบว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการเซ็นสัญญาสั่งซื้อทั้งวัคซีนของไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา จึงอยากได้ความกระจ่างว่าทำไมถึงช้า เพราะขณะนี้ประเทศในเอเชียได้กันเกือบทุกประเทศ อย่างฟิลิปปินส์ได้ไฟเซอร์รอบที่สามแล้ว รวม สี่สิบ ล้านโดส อินโดนีเซียได้วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สามรอบ สิงคโปร์ มาเลเซียได้แล้วเหมือนกันเหลือแค่ประเทศไทยยังไม่ได้วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สักโดสเลย เมื่อโทรไปสอบถามผู้ผลิตไฟเซอร์และโมเดอร์นา ซึ่งสนิทเป็นการส่วนตัวกับโรงพยาบาลเอกชนในไทยอยู่แล้ว มองไทยเป็นอะไร ทำไมได้วัคซีนช้า ได้คำตอบว่าไทยไม่ยอมเซ็นสัญญา นอกจากนั้นทางโรงพยาบาลเอกชนยังมองว่าไทยตรวจเชิงรุกน้อยมาก เราตรวจได้เพียงร้อยละห้า ซึ่งตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลก ควรตรวจอย่างน้อยร้อยละสิบห้าในต่างประเทศ อย่างจีน ไต้หวันหรือเกาหลีใต้ ตรวจเชิงรุกกันมากกว่าร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ สำหรับการฉีดวัคซีน หมอบุญมองว่าไม่เพียงคนชราหรือกลุ่มเสี่ยงที่ต้องฉีดก่อนเท่านั้น กลุ่มคนหนุ่มสาววัยทำงานควรได้รับวัคซีนก่อน เพราะกลุ่มนี้ต้องออกไปทำงานทุกวัน ต้องเจอคน แม้องค์การเภสัชจะกำหนดราคาวัคซีนโมเดอร์นามาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท แต่กลุ่มโรงพยาบาลเอกชนได้ตกลงกันแล้วว่าราคาที่เหมาะสมคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เพราะ หนึ่งพั พันหนึ่งร้อย คือราคาวัคซีนยังไม่รวมค่าบริการ ค่าจัดเก็บรวมทั้งเงินดอกเบี้ยที่ภาคเอกชนไปกู้มาเพื่อซื้อวัคซีนผ่านทางองค์การเภสัช อย่างเช่นเครือโรงพยาบาลธนบุรีกู้เงินมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทเพื่อซื้อวัคซีนผ่านทางองค์การเภสัช แต่ความล่าช้าของรัฐบาลเอกชนก็ต้องเสียดอกเบี้ยตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาดังนั้นราคาที่เหมาะสมสำหรับวัคซีนโมเดอร์นาคือโดสละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับ ที เอช จี มีตัวเลขประชาชนเข้ามาแล้วกว่า สอง ล้านโดส จริงๆมีมากกว่านี้ แต่โรงพยาบาลปิดการจองที่ สอง ล้านโดส และยังมีบริษัทประกันจองเข้ามาเพื่อฉีดให้ลูกค้าอีก หนึ่ง ล้านโดส เท่ากับว่ายอดจองวัคซีนโมเดอร์นาของประชาชนผ่านโรงพยาบาลในเครือธนบุรี ขณะนี้มีทั้งหมด สาม ล้านโดส โดยทางบริษัทได้จองวัคซีนโมเดอร์นาผ่านองค์การเภสัชไปจำนวน ห้า ล้านโดสประเทศไทยอยู่ในภาวะวิกฤตมาตั้งแต่เดือนก่อน เพราะ ไอ ซี ยู ทั่วประเทศที่มีกว่า ห้าร้อย เตียง ผู้ป่วยสีเหลือง สีแดง ล้นมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว อย่างไรก็ตาม ทางบริษัทจะเข้าไปช่วยเหลือภาครัฐ ด้วยการเพิ่มห้องความดันลบที่สามารถรองรับผู้ป่วยหนักได้อีก หนึ่งร้อยสิบ เตียง ภายในหนึ่งสัปดาห์ นอกจากนั้นจะเพิ่มเตียงผู้ป่วยสีเหลืองอีก ห้าร้อย เตียง และเตียงสีเขียวเพิ่มอีกประมาณ สามพัน เตียง สุดท้ายที่อยากฟังความชัดเจนจากรัฐบาลคือคำตอบว่าทำไมการสั่งวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ถึงได้ช้า ทำไมจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้วัคซีน ทั้งที่วัคซีนแบบ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ทั้งไฟเซอร์และโมเดอร์นาได้ผลดีที่สุด ผลข้างเคียงน้อยที่สุด ในมุมมองโรงพยาบาลเอกชน มองว่าการระบาดที่ผ่านมารัฐบาลประมาทเกินไป ทั้งที่นักวิชาการก็บอกว่าไวรัสโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์เร็วมากรัฐบาลรอวัคซีนเพียงชนิดเดียว คือ แอสตราเซเนกา แต่เมื่อ แอสตราเซเนกา ผลิตไม่ทัน สถานการณ์ที่มีการระบาดเกิดขึ้น ก็เลือกซื้อวัคซีนซิโนแวคมาแทน ซึ่งต้องยอมรับคุณภาพไม่สามารถเทียบวัคซีนที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีใหม่ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ได้ข่าวนี้ทำให้ในโลกโซเชียลต่างออกมาโจมตีการบริหารจัดการวัคซีนของรัฐบาลจำนวนมาก อันหนึ่งก่อนหน้านี้เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานายแพทย์บุญออกมาให้สัมภาษณ์กรณีนำเข้าวัคซีนทางเลือกสำหรับโรงพยาบาลเอกชนโดยพาดพิงองค์การเภสัชกรรมคิดค่าบริหาร สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ขณะนั้นนายแพทย์วิทูลด่านวิบูลย์ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมชี้แจงว่ายังอยู่ระหว่างการรวบรวมความต้องการวัคซีนจากโรงพยาบาลเอกชนต่างๆเพื่อที่จะได้ยืนยันคำสั่งซื้อแจ้งจำนวนความต้องการไปยังบริษัทผู้นำเข้าและเป็นผู้ได้รับอนุญาตทะเบียนยา ยังไม่ได้มีการคิดเรื่องต้นทุนและราคาที่จะขาย องค์การเภสัชเป็นเพียงหน่วยงานอำนวยความสะดวกในการซื้อวัคซีนให้แก่โรงพยาบาลเอกชน ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานต่างๆ อาทิ ค่าจัดเก็บ ค่าจัดส่ง ค่าตรวจทางห้องปฏิบัติการ ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์กรณีที่การเผยแพร่ข่าวถึงองค์การเภสัชกรรมจัดซื้อวัคซีนให้กับเอกชน และกล่าวว่าการจัดซื้อวัคซีนดังกล่าวทางเอกชนจะต้องเสียภาษีถึงสองครั้ง และจะชาร์จค่าบริหารจัดการ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ภายหลังนายแพทย์ธนาทิพย์สุภประดิษฐ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และนลินทร์วนาสินกรรมการบริหารทำหนังสือชี้แจงกรณีนายแพทย์บุญ วนาสินกล่าวให้สัมภาษณ์กรณีนำเข้าวัคซีนทางเลือกสำหรับโรงพยาบาลเอกชน ทางบริษัทรู้สึกเสียใจที่ข้อความดังกล่าวอาจส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงขององค์การเภสัชกรรม จึงกราบขออภัยมาณที่นี้ และขอเรียนว่ามิได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดผลกระทบต่อภาพลักษณ์ขององค์การเภสัชกรรมแต่อย่างใด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ